สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พลอยวาไรตี้นะคะ ก็นำเสนอต้น Succulent อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้รูปร่างสวยแปลกตามากเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น Succulent หรือว่าไม้อวบน้ำที่ ค่อนข้างยอดนิยมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ นี่ ต้นนี้เขามีชื่อว่า Crassula Crassula Mani Manieriana นะคะ Manieriana นะคะ Crassula Manieriana นี่ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะคะหนอนเรียกเรียกตัวหนอนก็ได้นะ เพราะว่าเห็นฝรั่งเขาก็เรียกตัวหนอน worm plant อะไรประมาณนี้นะคะ ลักษณะของเขานะคะจะเป็นเนี่ยถ้าเห็นชัดๆอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นเหมือนกลีบ เป็นกลีบดอกไม้เรียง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 กันแบบนี้ค่ะ ซ้อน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 กันแบบเนี้ย เนี่ย เขามีอีกชื่อหนึ่งด้วยนะคะก็คือ Chinese Chinese อ่า Pagoda Pagoda นะคะ ก็เป็นประมาณว่าเจดีเจดีจีนอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ ลักษณะ ลำต้นของเขาว่ามันเก๋มากเลยนะคะ มันเป็นเหมือนกลีบดอกซ้อนๆกันแล้วขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยมีสองต้นนะคะ เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ กล้องมันเตี้ยไปหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอา กล้องให้สูงขึ้นนิดนึงนะคะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ต้นนี้กำลังมีหน่อ นี่ มีหน่อตรงนี้ตรงนี้ ส่วนต้นนี้ก็เนี่ยกำลังมีหน่อขึ้นเลยนะคะ เนี่ยเนี่ย กำลังมีหน่อขึ้นมา นี่แบบนี้ เดี๋ยวตั้งกล้องให้สูงอีกนิดนึงนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ใบสวยแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ ชอบแดดแต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าแบบแดดแรง เพราะไม่งั้นถ้าถ้าเกิดแดดแรงเกินไปเขาก็จะ ใบไหม้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นแดดที่มีร่มนะคะเนี่ย ขยายพันธุ์ก็เลยก็โดยการเนี่ยค่ะแตกหน่อ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าแต่จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดว่าปลูกเป็นพุ่มให้เขาแบบออกมาหลายๆยอดอะไรเงี้ยจะสวยจะสวยมากเลยนะคะ นี่ ปลูกเป็นพุ่มเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะรอกระถางนี้ให้เป็นพุ่มเลยนะคะเนี่ย เราจะไม่แยกแต่ว่าเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะลองลองแยกกระถางนี้ดู แต่กระถางนี้ก็มีหน่อเล็กๆขึ้นมาเต็มเลยนะคะตรงนี้เห็นไหมข้างในเห็นไหมคะนี่ เนี่ย ก็มีหน่อเล็กๆข้างในออกมา วิธีการขยายพันธุ์ก็เนี่ยค่ะแยกหน่อและอีกวิธีหนึ่งนะคะก็จะตัดเดี๋ยวเราจะลองตัดต้นนี้ดีกว่า นี่วิธีการนะคะก็ตัดไอ้เนี่ยตัด ตัดต้นของเขาออกมาเลยเนี่ยเนี่ยตัด เอามีดตัดเลยนะคะ ใช้กรรไกรก็ได้นะคะจะมีดหรือกรรไกรก็ได้นะคมๆทำไมอัน เดี๋ยวนะไม่ออก ค่อนข้างเหนียว นี่นะคะ นี่เนี่ย อันเนี้ยเราก็สามารถเอาไป ปลูกในกระถางใหม่ได้ตัดอีกก็ได้นะคะเนี่ยเนี่ยตัด ตัดเล็กๆแบบเนี้ย เนี่ย ค่อนข้างเหนียวเลยนะคะ เนี่ยตัดแบบเนี้ยไอเนี้ยไม่ค่อยสวยแล้วแต่ก็จะเอาไปปลูกนะคะเนี่ยตัดแบบเนี้ยค่ะ ตัดเป็นท่อนๆแบบเนี้ย เล็กๆอย่างเงี้ย เอาไปปลูกได้เลยเนี่ยเนี่ยเอาไปปลูกได้เลยนะคะ ดินก็เป็นดิน cactus ทั่วไปนะคะเป็นดินที่ระบายน้ำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ ไม่อุ้มน้ำ เป็นดิน cactus นั่นแหละค่ะ มันเขาถือว่าเป็นไม้อวบน้ำอีกประเภทหนึ่งเลยนะคะเป็นน่ารักมากเลยค่ะชอบเนี่ยดูสิ เห็นไหม เก๋อะสวยเก๋ไก๋มากเลยนะคะ หนอนน้อย <laughs> เขาเรียกหนอนน้อย นะคะนี่ เป็นไม้อวบน้ำอีกต้นหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่ชอบไม้อวบน้ำแบบนี้นะคะ เนี่ยวันนี้แดดมันก็เป็นเงาเงา พอดีถ่ายข้างนอกมันก็เนาะ มีแดดแล้วก็มีเงา ไม่ทราบจะชัดหรือเปล่าเนาะก็ เห็นชัดนะคะทุกคนนี่ Crassula มามา Manieraina นะคะ หรือว่า เจดีจีนหรือว่า หนอน น้องหนอนนะคะ เป็นไม้อวบน้ำที่ยอดนิยมแล้วก็ปลูกง่ายดูแลรักษาง่ายไม่ชอบแดดจัด คือแดดได้แต่ว่าไม่ต้องจัดมากนะคะวิธีการรดน้ำก็ รดเมื่อดินแห้งนะคะก็จริงๆแล้วอ่ะต้นนี้รดน้ำให้ชุ่มอาทิตย์ละครั้งอ่าใช่รดน้ำให้ชุ่มอาทิตย์ละครั้งนะคะในในหน้า ในหน้าร้อน อาทิตย์ละครั้งเลยรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ให้ลงไปถึงรากข้างล่างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวเราก็จะรดน้ำสามอาทิตย์ครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะหน้าหนาวก็ไม่ต้องรดเยอะ นี่ สวยนะคะ นี่ แนะนำนะคะสำหรับคนที่ชอบไม้อวบน้ำแนะนำต้นนี้เลยนะคะ Chinese Pagoda หรือว่าน้องหนอน หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ อะไรอ่ะ เจดีจีน <laughs> นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากต้นไม้สวยๆ น่ารักน่ารักให้ทุกคนนะคะ ได้เลือกมาประดับบ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ